พวกเราไปช่วยมัมกับเพื่อนของมัมย้ายของเข้าบ้านใหม่ คุณป้าลาลิซาจะเกษียณและก็ย้ายมาอยู่หมู่บ้านใกล้ๆ อากาศที่อิตาลีช่วงนี้ก็คือร้อนมาก ยิ่งเวลาสี่ห้าโมงเย็นขึ้นไปอ่ะ ร้อนสุดๆ เหมือนเวลาเที่ยงในประเทศไทย อนาโตลีก็พามัมกับคุณป้าเอาของไปไว้ที่บ้านใหม่ ระหว่างรอ โยก็เลยเดินเล่น ถ่ายบรรยากาศแถวๆหมู่บ้านพ่อกับแม่ให้ทุกคนดูแถวหมู่บ้านพ่อกับแม่จะมีจุดสตาร์ทเดินขึ้นเขา เราก็เลยจะเห็นนักท่องเที่ยวหรือชาวอิตาเลียนมาพร้อมกับอุปกรณ์เดินป่าขึ้นเขากัน พอมัมกลับมาถึงพวกเราก็เตรียมทำอาหารกลางวันกัน วันนี้มัมจะสอนทำrisottoผักรวม ถ้าตอนอยู่เมืองไทย งานที่ง่ายที่สุดที่ผู้ใหญ่จะใช้ให้เด็กๆ หรือคนที่ทำอาหารไม่เก่งทำ ก็คงเป็นการเด็ดพริก เด็ดใบกะเพรา ปอกกระเทียม ปอกหอม แต่ถ้าเป็นบ้านของชาวอิตาเลียน งานที่ง่ายที่สุดก็คือการขูดชีส อันนี้ก็เป็นพาเมจาโน หรือว่าพาเมซานชีส ชีสที่เราขูดเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็พักไว้ก่อน แล้วก็มาปอกกระเทียมจะใช้ใส่ใน ยอดซูกินี่ต้ม
Carote e una cipolla.
ขั้นตอนแรกของการทำrisotto มัมก็จะเอาหัวหอมไปผัดในน้ำมันมะกอก พอหัวหอมเริ่มใสๆก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อย พอน้ำที่ผัดหัวหอมเริ่มลดลง ก็ใส่ข้าวrisottoลงไปผัด ใช้ไฟอ่อนๆผัดไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็เติมแครอทที่ขูดเอาไว้ พอผัดไปสักพักก็ค่อยๆเติมน้ำซุปลงไป หม้อข้างๆที่เห็นเป็นหม้อเล็กๆ นั่นคือเป็นหม้อน้ำซุปผัก ก็จะมีหัวหอมใบไทม์ ภาษาอิตาเลียนเรียกว่าตีโม ค่อยๆเติมน้ำซุปไปทีละนิด เวลาเห็นข้าวแห้งก็เติมน้ำซุปลงไป แล้วก็พยายามคนอย่าให้ข้าวติดก้นหม้อ
Acqua bolle, vedi che bolle qua. Allora beh, questa erba prendi e metti qua.
ระหว่างมัมทำอาหารเราก็ดูไปแล้วก็ช่วยมัมหั่นซูกินิเพื่อที่จะเอาไปใส่ในrisotto วัตถุดิบที่พวกเราใช้ทำอาหารในวันนี้ทั้งหมดเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะมาจากในสวนทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นซูกินี่หรือว่ามะเขือเทศ หัวหอม จากนั้นมัมก็เอา เอ่อตัวซูกินี่ที่หั่นแล้วเนี่ยเอาไปผัดในน้ำมันมะกอก ปรุงรสตัวข้าวrisottoด้วยเกลือ คอยดูว่าถ้าน้ำแห้งแล้วข้าวยังไม่สุก ก็เติมน้ำซุปไป แล้วก็รอจนกว่ามันจะสุก ถ้ามันยังไม่สุกก็เติมน้ำไป ทำสลับไปอย่างนี้จนกว่าข้าวมันจะสุก จีโม
Facciamo risotto con quello.
อันนี้ก็เป็นหน้าตาของใบไทม์สดนะ หรือว่าตีโมในภาษาอิตาเลียน วันนี้มัมก็จะเอาใส่ในrisottoด้วย
Aspetta, guardo adesso. Fai vedere. Metto così. Poi così aggiungi.
พอข้าวสุกแล้ว เราก็จะเอาซูกินี่ที่เราเอาผัดกับน้ำมันมะกอกมาผสม
Quando spento, burro,
ตามด้วยเนย แล้วก็พาเมจาโน
parmigiano e mischiare. Forchetto возьми там и ложку, Толик.
Ну,
สุดท้ายก็ใส่ใบไทม์ที่เราสับไว้ นี่ก็เป็นหน้าตาอาหารกลางวันของพวกเราในวันนี้ มี risotto ผักรวม สลัดรัสเซีย สลัดมะเขือเทศ แตงกวาหัวหอม แล้วก็ยอดซูกินี่ต้ม
Chinese lady brought it.
อันนี้เป็น
Eh, questa bella.
เครปที่เพื่อนบ้านที่เป็นคนจีนทำมาให้
Bei greci sono.
รสชาติก็เหมือนเครปทั่วไป เป็นเครปจืดนะ
Ma
ไม่หวาน
ha portato perché
มีความเค็มนิดๆ แล้วก็มีผักชี
poi assaggio il riso e ho finito. E andiamo alla Macedonia.
Un po' di più.
Да, мне понравилось?
М?
Мне понравилось.
Я не пробовала еще.
O no?
Ну, у тебя половину тела.
จบมื้ออาหารด้วยฟรุต สลัด
La frutta chi, le... chi trova la frutta? Sempre io.
ก่อนกลับบ้าน
Don't, don't.
มามก็ให้มาเอาแตงกวาดองที่มามทำไว้ไป
Так, сейчас я пойду в
กินที่บ้าน ช่วงนี้แตงกวาในสวนเยอะมาก กินกันไม่ทัน
Così. E poi mettete lì, stuzzicare,
ก็เลยต้องหาวิธีมาแปรรูปอาหารแบบนี้
С картошкой.
lauro, poi aglio. Questo è finocchietto sempre.
Теперь меньше пьет?
Да временами бывает. Но он сейчас это спать уходит.
Ну, говорю, обычно меньше пьет, сейчас только пьет.
คลิปวิดีโอนี้ก็ถ่ายไว้ตั้งแต่ต้นเดือนสิงหา แต่ว่า เพิ่งมีโอกาสได้มาลง
Io, questo nel grill.
นอกจากมาหาพ่อแม่แล้ว
Sono
พวกเราก็มายืมเครื่องนอนที่จะเตรียมไว้สำหรับเพื่อนที่จะมาเที่ยวจากต่างประเทศ
Ну и basta.
Basta.
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย